สมัยเนี้ยเราถูกสอนให้เราเป็น human doing ทำตลอดเวลายังทำไม่พอนะ ต้องทำมากกว่านี้อีกนะ พอเราสำเร็จอย่างนึงค่ะ เรารีบไป go ต่อไป go ต่อไป go ต่อไป ตลอดเวลาจนมันเหนื่อยข้างในมันรู้สึกว่ามันไปไม่ถึงสักที วันนี้ค่ะอยากมาพูดในเรื่องของ Burnout อาการที่ผู้หญิง corporate หลายคนเนี่ยรู้สึกได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นด้วยทำไมอาการ Burnout ถึงเกิดขึ้นนะคะ เราจะอธิบายในมุมมองของศาสตร์ Holistic Wellness หรือว่าสุขภาพองค์รวมค่ะ ในศาสตร์เนี้ยค่ะ เราเชื่อว่าร่างกายและจิตใจเป็นเรื่องเดียวกัน และทุกครั้งที่เรารู้สึกอะไรที่มันไม่สมดุลนะคะ เขามักจะไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่ท้อง แม้แต่ขานะคะ ทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยมีอารมณ์ที่ไม่สมดุลต่างๆนะคะ ที่สามารถสะสมได้ แล้วอาการ Burnout เนี่ยมันก็เกิดจากการสะสมของอารมณ์ที่มันเป็น negative ไม่ว่าจะมาจากคำพูดนะคะ จากความเครียด จากการนอนไม่หลับสะสมนะคะ ที่ทำให้เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่สมดุลแล้วนะ ร่างกายค่ะ เขาเป็นสิ่งที่ฉลาดมากนะคะ เขาสามารถสะกิดเราก่อนที่เราจะเป็นโรคใหญ่ ๆ ได้ แต่หน้าที่ของเราเนี่ยมันคือการฝึกฟังสัญญาณของร่างกายเรานะคะ ไม่ว่าจะมาจากการนอนไม่หลับเล็กๆ การเครียดลงกระเพาะนะคะ หรือว่าการที่เรารู้สึกประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ อาการเหล่านี้ค่ะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะ ซึ่งศาสตร์พวกนี้ที่เราไปทำกัน Sound Healing Reiki ต่างๆ จะดีที่สุดถ้าเราใช้เขาเนี่ยเป็น alternative healing นะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะป่วย เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีการ burn out ของเราอะ่ะ มันไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่มันคือการ disconnect กับทั้งร่างกาย จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณของเราด้วยนะคะ เรากำลังทำในสิ่งที่มันไม่ align กับ purpose เราหรือเปล่า เรากำลัง say yes กับงานที่มันไม่ meaningful ที่เรารู้สึกว่าจริงๆ แล้วร่างกายอยาก say no จะแย่อยู่แล้ว แต่ว่าด้วย survival mode หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรา say yes ไป แล้วพอทำมันนะคะมันแบบโอ้ร่างกายบอกว่า ฉันไม่อยากทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมันจะทำได้นานได้ยังไงนะคะ